สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง ฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วก็ต่างประเทศทุกท่านครับ คุณพ่อคุณแม่ คุณน้าคุณอาคุณตาคุณยาย เอื้อยอ้ายชายหญิงเบิดสุผู้สุคนครับน้องนุ่ง ที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่องเพจลุงเพี้ยนสายฮาครับ เมื่อนี้ลุงเพี้ยนนำ สภาพอากาศและก็บรรยากาศภายในสวน และก็พื้นที่ที่ลุงเพี้ยนนะครับ อาศัยอยู่ เอาบรรยากาศ ที่มีพายุลูกใหม่ ที่มีชื่อว่า โนรูนี่ ก็มาให้เบิ่งกันครับ ครับ พื้นที่ตรงนี้ลุงเพี้ยนนะครับ ที่อยู่ใกล้กับ ช่องเม็กนะครับ ลุงเพี้ยนห่างจากช่องเม็กนี่ประมาณ 30 กว่ากิโลครับ เนาะ นี่ มี พายุฝนเข้ามาตั้งแต่ เมื่อคืนครับ โดยประมาณก็เที่ยงคืนครับ ระหว่างวันที่ 27 กับ 28 กันยายนล่ะครับ พายุนี่ตกกระหน่ำ มีฝนตกกระหน่ำนะครับ อย่างบ่ขาดแต่เมื่อคืนจนป่านนี้ก็ยังบ่ทันเซาครับ ที่ตกอยู่ประมาณนี้ครับอยู่ไปเรื่อยๆครับ แล้วก็ลมก็เล็กน้อยครับปานกลางครับบ่แฮงปานใดครับ ลุงเพี้ยนก็นำเอาบรรยากาศตรงนี้นะครับมาให้ FC ของลุงเพี้ยนผู้ที่ติดตามรับชมลุงเพี้ยน และให้กำลังใจลุงเพี้ยนมาตลอดเนี่ยจะเบิ่งบรรยากาศกันครับ ขอบคุณในการติดตามรับชมครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตาม ให้ลุงเพี้ยนสายฮานำเด้อครับเด้อเพื่อเป็นกำลังแรงใจในการทำคลิปต่อๆไปให้เบิ่งกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วก็ต่างประเทศครับ ผู้ที่ให้เกียรติติดตามรับชม เนาะเพื่อเป็นกำลัง แรงใจให้กันและกันครับ นี่คือบรรยากาศ รอบๆ กระต๊อบของลุงเพี้ยนล่ะครับ ในการทำงานสวนยางก็เฮ็ดบ่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยล่ะครับมาเป็นเวลาระยะประมาณเกือบ3 เดือนแล้วครับ เฮ็ดแหน่บ่เฮ็ดแหน่ล่ะครับ เพราะว่าสภาวะอากาศฟ้าฝนบ่อำนวยครับ พายุนี่สิเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะครับ ลุงเพี้ยนก็เลยนำบรรยากาศตรงนี้มาให้เบิ่งกันนะครับ โอ้เป็นห่วงพี่น้องที่น้ำท่วมหลายหม่องหลายบ่อนครับทั้งอุบลเฮาก็ท่วมคือกันครับ ศรีสะเกษโอ้หลายพื้นที่ครับ อีสานตอนบนนี่ ก็ท่วมได้รับ ผลกระทบกันหลายครับแล้วก็ จังว่าโอ้ยนะครับ พี่น้องบ้านเฮาได้รับความลำบากครับ ผู้ใดน้ำบ่นอทันเถิงก็ให้ระมัดระวังนะครับ เนาะ ขนของขึ้นที่สูง ระวังไฟฟ้าลัดวงจรแล้วก็สัตว์พิษสัตว์เลื้อยคลานล่ะครับ ลุงเพี้ยนก็เลย แต่มีแต่ความเป็นห่วงเป็นใยแล้วก็ความคิดฮอดคิดถึงแล้วก็กำลังใจล่ะครับที่ส่งมอบไปให้นะครับเด้อ เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ เนาะ ตอนนี้หน่วยงานรัฐเพิ่นก็พยายามเข้าช่วยเหลือหลายหม่องหลายบ่อนแล้วล่ะครับ เนาะ ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการดูแลพี่น้องประชาชน แล้วก็หน่วยงานที่เพิ่นได้ช่วยเหลือประชาชนก็มีพวกมูลนิธิต่างๆแหละครับ เพิ่นลงมาช่วยกันแหละครับ ประปรายเนาะ พี่น้องที่ประสบปัญหาน้ำท่วมนะครับ โอ้ยนะครับ เฮ็ดหยังบ่ได้ดอกครับ ฝายไฮ่ลุงเพี้ยนตอนนี้ก็น้ำขึ้นสูงครับ น้ำเขื่อนสิรินธรนะครับ ก็ขึ้นมาฝายไฮ่กันหลายเติบ เดี๋ยวลุงเพี้ยนจะสินำเอาบรรยากาศตรงนี้มาให้เบิ่งกันนะครับ ก็มีลมนะครับ นี่ครับ ลมพัดนี่ก็แฮงเติบครับ ปานกลางครับ บ่ถึงกับว่าหนักถึงหนักมากนะครับ ง่ายางง่าไม้นี่ก็หักโค่นแล้วครับ โอ้ นะครับ พี่น้องเฮาก็ระมัดระวังนะครับเด้อ ในการใช้รถใช้ถนนนะครับ ในการเดินเรือประมงต่างๆ ก็คันบ่จำเป็นก็ให้หยุดไปซะก่อนนะครับ เพื่อบ่ให้เป็นอันตรายต่อสุขภาพร่างกายพี่น้องครับ นี่ครับ ลุงเพี้ยนก็เอานำบรรยากาศต่างๆ มาให้เบิ่งโดยรอบนะครับ ฝากความเป็นห่วงเป็นใยนะครับ ผู้ที่ใช้แรงงาน ผู้ที่ทำงานนะครับ หาเช้ากินค่ำหมดสุผู้สุคนนะครับ ลุงเพี้ยนก็คือกันล่ะครับ เนาะ เป็นห่วงเป็นใยในพายุเข้ามันก็หลายมื้อครับ ก็ดูแลสุขภาพนะครับ ใส่เสื้อหนาๆ ครับ ลูกหลานเด็กน้อยนักเรียนนี่ก็ โอ้ เป็นห่วงครับ ลุงเพี้ยนก็มีลูก ยังบ่ทันใหญ่ก็มีคือกันครับ ก็เป็นห่วงครับ ฝากความเป็นห่วงเป็นใยนะครับ ฝากเตือนกันนะครับเนาะ พี่น้องไต่กบไต่เขียดก็ระวังนะครับ ฟ้าเหลื่อมฟ้าแลบนะครับ อันตรายครับเนาะ ลุงเพี้ยนจึงนำบรรยากาศตรงนี้มาให้เบิ่งกันครับ ขอบคุณในการติดตามรับชมนะครับเด้อ นะครับ ขอบคุณทุกหม่องบ่อนละ ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยซึ่งกันและกันเนาะ เป็นกำลังอกกำลังใจให้กันและกัน ทุกหม่องบ่อนได้รับชมคลิปนี้แล้วก็ขอให้รักษาสุขภาพนะครับ คิดสิ่งใดทำสิ่งใดขอให้เจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองล้านเท่าทวีคูณ อย่าเจ็บอย่าจนอย่าไข้อย่าป่วยครับ ให้มีสุขภาพที่แข็งแรง มีเงินมีทองใช้หลายๆ ครับ สำหรับคลิปนี้ลุงเพี้ยนก็ติดตามได้สองช่องทางคือเก่าครับ บ่ว่าสิเป็นช่องยูทูบลุงเพี้ยนสายฮาครับ ช่องเพจเฟซบุ๊กลุงเพี้ยนสายฮาครับ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ลุงเพี้ยนนำเด้อครับเด้อ เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันครับ สำหรับคลิปนี้ก็นำบรรยากาศภายในสวนลุงเพี้ยนไว้ส่ำนี้ครับ ขอบคุณในการติดตามรับชม สวัสดีครับ